สวัสดีพี่น้องกำลังสิพากันแกะกระทงกระเทียมแซ่มัก
สบายดีทุกคน
สะพอน
พริกสิเฮ็ดน้ำข้าวปุ้นกัน
สปอน
สะพอน
เลย
โดย
ขอให้เจ๊คือมึงข่อย
หายนายยัง
เออ
เก่งขนาดเปล่าว่ะมึงมึงให้เจ๊ว่ะ
หาย
มาหายออกกล่องเหมือนกัน
บ่ยะ
ยาอีกแล้ว
บ่หายแล้วยัง
ให้เราไปซื้อไปซื้อกระดอกกระเดียเบิร์ดอะไรเงินนะเขาบอก
เออ
ซื้อแม่นเบิดเงินห้าบ่ใส่สิห้าเฮ็ดหยัง
นี่
อย่า อย่าให้เราหายขึ้นแล้วแลนปะได้
ตอน
ที่ว่าเฮ็ดที่ให้แล้ว
ตอนไซซ้ำสิไซบ่ บ่ทาน้ำตีบาทนี่ เพื่อสิได้
เฮ็ดไปเฮ็ดบ่กินบ่ใช้บ่จ่าย
แกะ หัวหอมแกะกระเทียม
ตายไปก็บ่ได้ดอก
เตรียมตรวจไปเฮ็ดน้ำข้าวปุ้นฝีมือเจ๊คำเด็กน้องเด้อ
ทำมือก็เริ่มมืออื่นเดี๋ยวสิกิน เออว่าชั่วดี
<laughs>
ว้าวเลยล่ะ คืออะไรยังนะข้างห้าง
เสืออหย่างเนี่ยนะ
ซ้ำเสือใส่ชื่อบ่ใส่ก็ใส่เสื้อนักกีฬามาก็ได้ได้
บ่ได้
อืมอืมเขาบอกเขาก่อนค่ะ
ไม่ใช่เสือนักกีฬา
ใส่ค่าจำเลยนะ
ยังบ่โพสอยู่น้ำก็ได้
สนอยใส่ค่าจำด้วย
ซื้อกระโปรงแดงแต่วะ เออ
ให้นั่งเลยเด้อ
ลูกก็เอาให้ย่า
ยังไม่ได้นั่งอยู่
ว่าหยาก็อยากหมวน
มึงเยอะ ย่าแล้วบ่มาดอก ลูกก็เอาให้ย่าเหยเห็นบ่ว่าเงิน บุญมันน้องคือเรายังเอาให้ย่า แม่มันก็เลาะ
จะน้อยกับบุญมาแล้วจะหน่อยได้หนึ่ง
หมอลำเรื่องบ้านอันนะ
บ้านใด
บ้านปากทางมันโนนสมบูรณ์
มันนี่บ่
เออมือนี่สาวแป้งอยู่เซโน
ได้ไปย่าง
บ้าสิเฮ็ดจากหมอ
สอง
สองหม้อใหญ่
สุข้างบ่เดี๋ยว
หันนะ
หนูค้างเลยนะจ๊ะ
อืมมึงเอาขี่บ่ให้ตาย
บอกข้างตะกี้นะสะพอนนะ
ฮะ
บ่บอกให้ต้มถ่า
จักแล้
โอ้ยบ่บอกก็ขนาดสิฮู้บอกว่าสี่โมงจะเฮ็ด
ว
โอ้ยกะว่าเอาไก่ออกหาแน่แล้วก็เอาแต่ไก่ออก
ซื้อก็ซื้อแต่แต่
เราบ่ได้ให้ต้มถ่าตีซะหน่อยบ่เราว่าให้เอาไก่ออก
เอา เอาเอาลงมาเอากับมาต้มเด้
คอยสิหายยอดอันหัวผักบัว
มาแล้ว น้ำตาเริ่มไหลแล้ว
เออหายยอดหัวผักบัวเด้อ
แล้วก็ลงมาแต่เดี๋ยวจะนอนเพราะว่าร้อยหกสิบจะนอนเพราะว่าร้อยเช้าได้มันบ่พอจะเถื่อนี่เนาะ
ขายอยู่สาหัวหน้า ขายนวลก็เด้อ
น้ำยังบ่ได้โพดลงมาให้เรากินเลยแต่ว่า กินข้าวไปใช้ มื้ออื่นก็เต้นคือเก่าหั่นล่ะ
เดี๋ยวกลัวอันเมื่อก็เด้อมื้ออื่นดู
สะพอนว่าสิซื้อเป๊ปซี่ว่ามื้อ
กินผ้า
แต่พออยากกินเป๊ปซี่ โอ้ย
มันยังบ่ได้ดีขึ้นมา
เขาบ่ให้กินดอกราคาแพงเป๊ปซี่
อืม
แห้งเอาขามยาก ไปหาซื้อบ่ที่บ่แดดบ่มี
อือหือ
อึดเนาะ
นี่อันทุกเจ้าว่าแล้วเอามาใกล้ๆเองนี่แหละอันทุกเจ้าว่า
อันไหน
อัน
โทษเฮาเด้อ
ว่ามันสิบ่ใหม่สิบ่
เออมันเฮม
ผู้หายแล้วแล้ว
มันย่างแล้วนะบ่แม่นเล็ก
เงินคำนะหามาน่ะสิบ่ใส่
ตูด ตูดมัน
ตายสิได้ใส่บ่ยากกู ใส่ซะกู
ย้อนแนวนั้นแล้วสู้กูแล้วจะบ่มีเก็บมีแต่ใช้
ได้ยินแต่เสียงพี่น้องที่อยากเห็น
ทงเลยตูดมา
โอ้พี่นาง
ไป
โอ้
อับลา
ยเฮ้ยจักห่วยนะยังสบายดีพี่น้อง
ว้ายเฮ้ยจิมาว่าโบกๆอยู่นี่เนาะก็ต้องเห็นเลยแหละไปเบอร์สิพาไปเบิ่งอันหมอนำข้าวปุ้น
ไปไปไปเบิ่งหมอนำข้าวปุ้นผู้เฮ็ดงานเมื่อยนี่เหือกับเหือนี่
บ่ว่าแต่หน้าภายและเหลือเมาๆคือกันเบิดทุกคนนี่แหละ ไปพี่น้องบ่ว่าสิพาไปเบิ่งหมอนำข้าวปุ้นเจ๊คำ มักพริก อันดับแรกไก่ จักโตนี่สิบปลาย แล้วก็ นี่เป็นหม้อน้ำข้าวปุ้นเพิ่น หนึ่งหม้อ แล้วก็สิมีข้างในอีกหม้อ โอ้ตั้ง
มันก็มีว่าจังว่ารถดับอยู่คนนี้
บักใหญ่หนึ่งสองหม้อไปเลย
รถดำเอาที่ไปเอาเติมน้ำมันให้เขาเอาเงินตาม
สีมือเจ๊คำเด้อครับเด้อเดี๋ยวค่อยมาติดตามชมน้ำกันบนสุกุสุกลว่า จะน่ากินขนาดไหนเนาะครับเนาะตอนนี้ก็ค่อยค่ำลงแล้วล่ะ
ให้เขาที่ไปเบิ้ลได้ละถุง เอาไป เอาให้ชูเขา
มามามาพี่น้องมาบดอัน มักพริกมักพาย
สบายดีเนาะ
<coughs> คือมืดเท่าเด้ บดน้ำกะทิมักพริกหัวหอม
หันมาอยู่บ่ หันน่ะนะสวัสดีเอาสวัสดีพี่น้อง
อืม
พอบอก มันมา
กำลังสิบด ไปขั่ว ไก่จักโต
จากมันเจ๋
มาบดบดบด จัดการเลย แม่จะลั่นจัดไป ไปบด เอาใส่หม้อพวก อือหือใส่หม้อไปคั่วทีเดียวเลย
นี่แหละจะทำเด็ก กระเป๋า เอาว่างหน่อยนะ
ทางปุ่นน่ะซอยเนื้อกันอยู่
ว่างนี่เนาะ
ทางนี้เฮ็ดน้ำข้าวปุ้น บดแล้วก็ไปคั่ว
กูมือนี่มันทันสมัย
ตะกี้ละตำบ่เพื่อสิแล้ว
เป็นแบบ
กะทินี่ประมาณ หลายเติบหนึ่งเพราะว่ามันซองหม้อใหญ่ เดี๋ยวจะขวดแล้วเหรอสาม
คันบ่พอก็เอามาใหม่ป้าว่า
เอาให้ละเอียด ไป
เอามูลคักบ่
เอามุนๆเลยนะ เอามุนๆเลย อย่าเอออย่าให้มันกระเด็นใส่หนา
เอามันจะปั่นงานโอ้ยอยากละเอียดไปเลย
ทางนี้ปั้นอัน
โอ้ยมัน
ปั้นน้ำหนามันพี่น้องเดี๋ยวเบอร์สิทายให้เบิ่งอันทางนี้
มาสร้างแถว
นี่ ต้มไก่ เป็นน้ำข้าวปุ้นสองหม้อ ทางนี้ก็ล้างผักอีก สาวแว่นก็ลงมาซอยอีกงานแล้วพี่น้องเลย
สวัสดีพี่น้อง ซอยเรียกงานจ้ะ
มามาจ้ามา
มาจ้ามาจ้าบุญบ้านมาซอยกัน
มีค่าได้พี่น้องจ้ามีค่าจ้าสวัสดี้ค่ะมีค่า
โอ เจ๊คำมีค่าติ่มกะละมังเลย
แว่นมึงคือใส่ต้นง่ายแท้แว่น แว่นจ๋า
ข่ามันแก่ มันซอยยาก
เกียก็เฮ็ดน้อย
เดี๋ยวจะใส่ น้ำข้าวปุ้น
น้ำข้าวปุ้น
ใส่ตัวใหญ่ตัวไหน
ตอนใหญ่ไปบ่
ๆโหได้ไปแล้วมันใหญ่ลิ้นล่ะ
<laughs>
ว่าท่านมัน
มันแข็ง
มันอันน่ะ
ใช้เคียงอ่ะนะรถ
ถ้าแก่
บอกแก่จังได้ชานุดขอใส่รถจักรมา
แม่นอยู่จ้ะ แต่ก็บ่เอื้อเป็นคนพัน
พานปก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 เอากิน
มันจะเป็นคนพัน
สาวดอกคูณครับบ่าวน้ำเพิ่นกำลังล้างผัก อันนี้ซอยเมียงข้าวปุ้นกินบ่บ่ หรือว่าไว้อัน ซอยไปเลย ซอยไปเลยบ่ หรือว่ามื้ออื่นจังซอยเลยนั่นแหละเมี่ยงข้าวปุ้นน่ะนุช อ่ะซอยไปเลยซะ อ้าวบ่าวน้ำก็นั่งจื้ออยู่ ขากระซ้ำบ่ โอเคพี่น้องเดี๋ยวค่อยมาติดตามเบิ่งงานเจ๊คำเพื่อที่นำข้าวปุ้น ตอนนี้เพิ่นกำลังเอาข่าลง หม้อน่ะใส่และสาขานะ
เรียบร้อยแล้วจ้ะ
เอาเหรอ ป้าหม้อนี่คือเหี้ยงแท้ คือเหี้ยงเล็กเชียวอยู่คือจังวะ
แต่ว่า
ย่านเต่าตกตุ่มลงเด้
มันอันนี้
อันนี้ทางนอกเลยพี่น้อง ต้มน้ำอันนี้ก็น้ำข้าวปุ้นคือกัน สองหม้อใหญ่ยังโล่งๆเลยเดี๋ยวเข้ามาติดตามชมร่วมกันพี่น้อง บรรยากาศอยู่ในงานก็สิประมาณนี้ ทางคุณซอยซีดนะครับนะ ป้าสิพาไปทัวร์จักหน่อย ทางคุณกำลังซอยซีดนะพี่น้องนะ บ่าวเอื้อสิบ่ไปถ่ายเพราะว่าย่านเห็นสีแดงสีหยังเนาะเพิ่นสิเพิ่นสิฮ้าย อันจนเจ้าของ YouTube เพิ่นสิฮ้ายบ่าวเอื้อก็เลยบ่ค่อยถ่ายที่อะไรที่มันเป็นแดงหรือว่า สดๆคือบ่าวเอื้อสิบ่ถ่ายให้เห็นเนาะพี่น้องเนาะ ทางนั้นกำลังซอยซีนไว้เฮ็ดลาบเฮ็ด ก้อยต้มหั้นเด้พี่น้องแต่ว่า เตรียมงานไว้มื้ออื่นนั่นเด้ทั้งทั้งเจ๊คำก็เฮ็ดน้ำข้าวปุ้นทางผู้ชายก็พากันมาอั่น ซอยซีนซอยหยังไว้เนาะ เนี่ยภาพบรรยากาศพากันซอยเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินเนาะ เดี๋ยวบ่าวเอื้อสิถ่ายให้เบิ่งอีกสักครั้งหนึ่งเพื่อในเมื่อน้ำข้าวปุ้นใกล้จะเสร็จเด้อครับเด้อ เอานี่ อันนี้ทางอิหยังพ่อใหญ่กิ ทางซีนบ่
บ่เฮ็ดหยัง
อ๋อทางเอามาไว้ใส่ซีน
เออ
เออ
ขนาดแช่ปลา
อ๋อ
แช่ปลา
ไปพี่น้อง เดี๋ยวบ่าวเอื้อสิถ่ายให้เบิ่ง ว่า งานของเราก็เตรียมไปฮอดไสแล้วเนาะนี่ก็มักแตงโม
พี่น้องเอ้ยพี่น้องไปเอาเครื่องบดให้แม่พี่น้อง
อิหยังเครื่องบดตายอีกแล้ว
สาย
อ้าว
นี่นี่ไปเอาตัวนะ
ตัวนี้ใส่
มันห่อนแล้ว เอาตัวสีแดง
มันเป็นยัง
มันห่อนแล้ว
สาวจอนเพิ่นกำลังซอยผักอยู่พี่น้อง
น้องก็
โอ้ยลูกคอคือดีแท้เด้อ
ลูกพ่อว่ะลูกพ่อลูกพ่อ
อีกเธอบอก โอ้ยแมงวันตอนนี้กันยังบ่รับบ่นอนอยู่ยังมาตกโอ้ยกระโตกนะ
โอ้แล้ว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 
กระโตกบ่มีตีน
อืมตกไม่ตีน
แต่ก้น ใช่อะไรบ่ทันได้ล่างได้อะไรนี่สีเสื้ออะไรน้อย
เออหันแล้ววะล่ะ
นี่นี่นี่โยนลงนี่นะ
เจรอเพิ่นกำลังขั่ว
นี่นี่ตายมัน มันบ่พวกพวก
ขั่วน้ำนาอยู่ โอ้บกเบกบกเบกบกเบกแหละ หอมเด้
ใส่ไฟอ่อน
อืมใส่ไผ่อ่อนๆมาจังอัน มันจังแดงเนาะ
พอหันแล้วมันไฟแห้งโพดเปื้อนโพด
อืม มีแต่เจรอห้องไอไออยู่ เบิกอัน ชุดอัน <laughs> ชุดเกาะเพิ่น
เข้าตา
กำบังกำบังกำบัง
ตั้งใส่แบบนี้
เออ กำบังเพิ่นก็เติบลึงอยู่ได้พาหมอ
นี่
กว่าแล้วก็สิได้เอาลงอันหม้อน้ำข้าวปุ้น เดี๋ยวค่อยมาติดตามชมนำกันเบิดสุขุสุขคน มันพูแต่เฮิงไก่นะมันพูแล้ว มันน่ากินแล้วนะเนี่ยอือหือ
ผู้นั่งอยู่ในนี่ก็บ่ได้เห็นได้ว่ามันพูดนะเบิ่งแต่อันนี้
โยดูชุดเบิ่งดิอันชุดกำบังเพิ่นนี่ เดี๋ยวให้เพิ่นคั่วแล้วจังเอาลงหม้อเดี๋ยวบ่เอื้อสิถ่ายให้เบิ่งอีกรอบเด้อพี่น้องเด้อ
จะมาก็ขึ้นไปติ
อืม
ลงไปติ
อืม ยาขนมจีนเสร็จแล้วครับ อือหือกลิ่นหอมหุ่นๆเลย จะซึกกระล่นให้เบิ่งนะครับ จะกระล่นให้เบิ่งนะครับเออตอนเป็นแบบตอนเป็นตอนเลย
กระดูก
กระดูกเป็นกระดูกเลยเนี่ย อันนี้หมอหมอนี่เนี่ยสิเฮ็ดแล้วก็สิกินเลย นะครับเด้อ เบิ่งเบิ่งพอ อื้อหือ เบิ่ง เบิ่งน้ำหนามัน สิซิมก่อนได้อนี่เด้อ สิซิมก่อนเด้อครับเด้อ มื้อนี้เนื้อไก่มันบ่เปื่อยนะ สิซิมก่อนนะครับ อันนี้คือเนื้อไก่นะครับ กระดูกเราไม่เอานะครับเราเอาแต่เนื้อ เบิ้งกระดูก อันนี้คือหม้อแรกที่เพิ่นเฮ็ดเนาะเนาะ แล้วก็จะไปกิน นะครับ โอเคน้ำยาขนมจีนเสร็จแล้วครับ มามามาบอกว่าจะกินนะครับ พี่น้องมากินข้าวปุ้นน้ำกันสาวนนท์เพิ่นกำลังตำอีกเพราะว่าเหลืออีกหม้อหนึ่ง
ตำไก่พี่น้อง
แม่นเหลืออีกหม้อหนึ่ง
ตำไก่พี่น้อง
เฮ็ดสองหม้อแต่หม้อหม้อนี้นะหม้อน้อยกระปรุงก่อนกินก่อนนะครับเด้อนี่ อันบ่เอื้อซิมนะนี่เด้อ
บ่เอื้อซิมก่อนหมู่ ว่ากินก่อนเพราะว่าซีหมอลูก
อืม เฮ้ยได้เรื่องเลยเฮ้ย
แซ่บบ่ หมอแล้วหมอนี่เนาะ
แม่น มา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 กินข้าวปุ้นนำกัน ฮ้อนๆเลยเนี่ย
บ่ได้กินนะ เจ็บท้อง
ที่มือเจคำแซ่บเลยเนาะ เจคำเนี่ยก็พอขึ้นเลยแหละสงสัยสิบ่ได้กินน้ำมูอยู่ข้าวปุ้นนะ
เอากินจะได้ มันจะแต่งไปเอาห้องมันจะอะไร
โอเคพี่น้องคลิปนี้เบอร์จะเก็บภาพบรรยากาศไว้สมีนะพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์และเป็นกำลังใจให้เราเอื้อและก็ทีมงานเมื่อสุขทุกคนคลิปนี้จ้ะ ไปแล้วพี่น้องสบายดี
สบายดีทุกคน อืม